จวด จอมสีก จอมสีก เนี่ย โตน้อยวะ นั่นดิ
แล้วบาดนี้
เดี๋ยวเดียวอยู่ เออ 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 มา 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 มาแกะ มาแกะ มาปลด มาปลดนี่
เอาปลดแล้วมันจะตายตัวน้อยแล้ว ตายนะ
ขามันเป็นเด้อ ขาเด้อของ
มานะ
จับไปนะ
เออ
เอากบ กบ จับไป
จับไป
กบก็ได้ หาละ
ขาปลาบ่ได้ ขาได้เจ้าของ
งานเข้าอีกแล้วครับ งานเข้าอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เนี่ย
เมาแล้วบัดนี้ เฮ็ดรถบ่เฮ็ด
ตัวน้อยๆ
เอามา มาปลด มาปลด มาปลดเลย มาปลด มาปลด มาปลด
เนาะ โยนตัวน้อยๆ ลงไปครับ
เอาไปทางไหน
ลงกลางเลย
ลงกลาง ทางคุณเนาะ ไปทาง
มันตื่นเดี๋ยว เห็นมันบ่ตื่น เขาบ่ได้หว่าน มันก็เลยเข้า เนี่ย ต้อง
เอ้ย ลาบสองตัวอิ่มเลยนี่ สามตัวต้น ปลาตะเพียนน่ะ
โอ้ ตัวน้อยๆ โยนลงน้ำ
เออ ปลาตะเพียนสามตัว ตะเพียนใหญ่
ตัวส่ำนี้เอาแล้วบ่นี่ กินได้บ่นี่ส่ำนี้
เป็นหยัง ปล่อยโลด สองตัวก็พอ
สามตัว สามตัวพอดีนั่น สามตัว ตะเพียน สี่ สาม สาม อย่าโยนเด้อนั่นน่ะ อย่าโยนเด้อ
โอ้ย เอาฮอดสายไม้
ฮะ ว้าย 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 เอ้ย เอ้ย ฮ้องนำกันแซวๆ แล้ว
โอ้ เอาสามตัวก็พอ ท่านสิลาบมัน
ว่ามันมีส่ำนั้น แล้วจะเอาหัวมันใส่คือเก่าว่ะ
โอ้ย
ลองแล้วมื้อนั้น
เดี๋ยวบอก